เลือกตั้งนะครับยังเป็นคำตอบที่ประชาชนหลายคนเชื่อว่ายังเป็นทางออกสำหรับวิกฤตทางการเมืองที่เกิดขึ้นในเวลานี้พร้อมเรียกร้องให้กกต.และพรรคการเมืองที่จะหารือกันในวันพรุ่งนี้มีความชัดเจนในการกำหนดวันเลือกตั้งอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมกำหนดแนวทางในการป้องกันการขัดขวางการเลือกตั้งจะได้ไม่ถูกฟ้องร้องให้เป็นโมฆะซ้ำอีกชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณปวริศวรรณพฤกษ์
อยากให้ประเทศไทยเรามีการเลือกตั้งครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเลือกตั้งมากกว่าค่ะ
ครับก็อยากเลือกตั้งครับ
เสียงของประชาชนเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความหวังที่อยากให้มีการเลือกตั้งตามวิถีแห่งระบอบประชาธิปไตย โดยเชื่อว่าจะเป็นหนทางที่นำไปสู่การยุติปัญหาทางการเมือง ท่ามกลางความพยายามในการใช้อำนาจนอกรัฐธรรมนูญ ให้การเมืองเกิดสุญญากาศ และมีนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
การเมืองจะได้จบๆอะค่ะระหว่างที่รอถึงการเลือกตั้งก็น่าจะมีการ เหมือนกับตกลงอะไรกันก่อนให้เรียบร้อยก่อน
เช่นเดียวกับวรพัฒน์ วรคุณวิสาร หนึ่งในคนไทยที่อยากเห็นความเท่าเทียมกันเกิดขึ้นในสังคมไทย โดยไม่เลือกปฏิบัติ หรือแบ่งชนชั้นทางสังคม ซึ่งสามารถทำได้ด้วยการเลือกตั้ง ตามกลไกของระบอบประชาธิปไตย ที่คนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นผู้ชี้ชะตาอนาคตของตัวเองได้
อยากให้ประเทศไทยเรามีการเลือกตั้งครับเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็น ประเทศที่มีการปกครองแบบระบบ ประชาธิปไตยนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงด้วยกันครับผม ก็อยู่ที่ดุลพินิจของคนในประเทศนะครับว่าทุกคนจะเห็น เหมือนกันหรือเปล่าว่าการเลือกตั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญ ในการที่จะ ให้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ดังนั้นการหารือร่วมกันของพรรคการเมืองและกกต.เป็นอีกความหวังที่ประชาชนอยากให้ได้ข้อสรุปที่ตกผลึกออกมาอย่างชัดเจนสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเรียกร้องให้กกต.และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเดินหน้าจัดการเลือกตั้งโดยไม่มีเงื่อนไขและหาหนทางในการขจัดกับขบวนการที่จงใจขัดขวางการเลือกตั้งทุกวิถีทางเพื่อแก้ปัญหาการเล่นแง่ทางกฎหมายจนนำไปสู่การฟ้องร้องทางคดีกับศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะซ้ำอีก
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเลือกตั้งมากกว่าค่ะ
ครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันจะได้มาเป็นแบบประชาธิปไตยเต็มที่ไงคะซึ่งไม่ใช่เหมือนการเมืองณตอนเนี้ย เพราะว่าที่ผ่านมาที่เลือกมาตอนวันที่2ก็โมฆะไปใช่ไหมคะก็อยากจะให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นมากกว่า
เหล่านี้เป็นความรู้สึกของผู้ไปใช้สิทธิ์ 20 ล้านเสียง ที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่กลับถูกตีค่าให้กลายเป็นศูนย์ เพียงเพราะความต้องการในการแย่งชิงอำนาจที่ไม่เป็นไปตามระบบ พวกเขาจึงไม่อยากให้ประเทศไทยตกอยู่ในกำมือของใครคนใดคนหนึ่ง เข้ามาครอบงำอำนาจของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่สามารถสะท้อนความต้องการที่แท้จริงได้ผ่านการเลือกตั้ง